อืม
ค่ะ
ห้าแปดสามนี่ พ่อจ่อยนี่ ขั้นออกมาตัวนี้นี่ ผู้เฮ่ซอยพ่อจ่อยนั่นกันมาหาพ่อจ่อยพ่อจ่อยใส่เงินใส่
โอ้
โอ้โห
คันมันออกห้าแปดสามครับ
แต่ถือสิแจกเงิน
ห้าแปดสามครับ
อืม
โอ้เล่นหนักแล้วพ่อจ่อย
อ่าห้าแปดสามแปดสามนี่ก็บ่ต้องไปกลับครับ
นั่น
เสียพ่อจ่อยโลดคันมันออกมาตัวนี้มันจะออกมาห้าแปดสาม
อืม
ผู้เฮ่ซอยจะซื้อนี่ มาเอาเงินนำพ่อจ่อยครับ ผู้เฮ่ซอยนี่คันอยู่ใกล้นี่ขี่รถมาเลยครับ
อืม
อืม
ถ้าพูดมันออกสามแปดเทจังไดเนาะบาทนี่
อ่า อืม สามแปดมันก็บ่ได้ครับ อืม
<laughs> มันนั่งไห้ก็บ่ใจ
อืม ก็บ่เอาถือว่าโศกเข้าบ่มาครับ
อืม อืม บ่ต้องรูปเนาะ
อันนี้ยืนยัน ยืนยันนอนยันครับ
เลือกเอาตัวเฮามักบ่ต้องรูปเนาะพ่อเนาะ
ก็ เรื่อง บ่ต้องโลภบ่ต้องว่าโอ้ย คันฮอดใกล้มือมานี่เลขร้อยตัวนี่ตัวไหนก็เป็นตะออกเบิดครับ
คือว่าติ
คันเลขมันสิงคนครับ
<laughs> สิงแบบนี้
คันเลขมันสิงคน แต่ว่าอย่าให้เลขสิงเจ้าของครับ ให้เจ้าของสิงมันครับ
อืม
อืม
คันมันสิงเฮานี่
ให้มีกำหนดครับ ให้มีกำหนด ให้มีเพดานครับซื้อเลข
คันมันสิงเฮาเป็นจังไดพ่อ
คันคันมันสิงเฮานี่
เออ
ไปซื้อน้ำนี่กำเงินไปสองร้อยครับ ซื้อเบิดไปพันหนึ่งครับ
โอ้
เออ
มีเงินสดอยู่แค่สองร้อยครับ
ว่าเป็นตาให้มันสิงตัวเลย
เออบ่เป็นทหารมันสิงครับ
โอ้ยอดเอาเด้อพี่น้อง
อ่า คือถือเงินไปสองร้อยนี่ไปเป็นหนี้เขาแปดร้อยครับ
โอ
บัตรเรียกบ่ถือครับ
้
งวดส้นงวดเลยครับบัตรนี้
ว่าได้กินเขาวเลยบาดนี้
โอ้ยบ่ได้เลยครับนั่นละพ่อจ่อยก็เลยว่า
อ้าวพิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะ
หนึ่ง หนึ่งพ่อจ่อยบ่มีเงิน แม่นเลขถือพ่อจ่อยก็บ่ซื้อ คันสิไปเสียไปเส้นแม่นจังไดก็ให้เขาอยู่แล้วคันเฮาไปเสียไปเส้นผู้ใดก็ได้
อืม อืม เลือกเอาตัวเฮามักที่สุดจังซื้อ
อืมเรียกเข้าตัวเฮามักที่สุดคือเฮามีเงินอยู่สามร้อยจังซี่
จ้า
เฮาก็ซื้อซะ ร้อยห้าสิบไป
อืมอย่าไปซื้อหมดเนาะ
จงไว้ร้อยห้าสิบ จงไว้ซื้อแล้วกินนี่ละบ่จงไปซื้อแนวอื่นหรอก
สิบ่ได้กินเขาวเด้อเต้
อ่า
อ้าวเป็นแนวทางจากพ่อจ่อย
มันสิบ่ได้กินเขามันสิบ่ได้ห้างเที่ยเขามาขายบักแตงโมมันก็สิเลี้ยอยู่ซื่อๆเลี้ยเลี้ยนอยู่ซื่อๆมันก็สิบ่ได้กินน่ะนะ
ได้กินกระดาษบินเลขแล้วบัดนี้
ส่วน ห้าแปดสามของพ่อจ่อยนี่คือมาจากเลขความฝันใช่ไหมครับพ่อ
มาจากเลขความฝันพ่อจ่อยบ่ได้แปลมาจากผู้อื่น ก็สั่นพ่อจ่อยบ่ซื้อหลายบ่ซื้อความมั่นใจจังซี่นะ
อืม ฝัน
พ่อจ่อยบอกว่าสำหรับผู้มีเงินหน่อย ก็ซื้อน้ำพ่อจ่อยโลด ห้าแปดสามหางเดียว แล้วก็มาซื้อแปดสามแขนแขนฮะตัวเดียวคู่เดียวแล้วก็ไม่ให้กลับพร้อมครับ แปดสามไม่ต้องกลับครับ มันสิเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวรอเบิ่งครับ
อืม
อืม
มือนี่ละมือวันที่สิบหกไว้ไว้นี่ละบ่บ่ทันโดนหรอก
กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะ
อืมบ่ทันโดน บ่ทันโดนก็รู้
เป็นเลขความฝันใช่ไหมพ่อ
ว่า เออมันเป็นเลขความฝัน
โอ้
คือพ่อจ่อยนี่บอกว่า อย่าให้เลขสิงเฮาครับให้เฮาสิงมันครับ ซื้อเลขนี่ให้มีเพดานครับ เข้ามาว่ามีเพดานนี่ไปบ่รอดครับงวดนี้จะซื้อห้าร้อยครับคือถึงห้าร้อยคือจบเลยครับ บ่ต้องไปคำนึงถึงมันบ่ต้องไปเบิ่งอิหยังทั้งสิ้นครับผู้ใดสิว่าตัวใดก็สร้างครับ
อืม
ขั้นหนึ่งโชคเจ้าของมามานี่มันซื้อเบิดเป็นหลายหมื่นก็บ่ถือครับ
มันอยู่ที่โชคอยู่ที่ดวง
เพราะเออมันอยู่ที่โชคที่ลาภที่ดวงเฮามาครับ
ครับผม
แม้นเฮาว่าสิเอาคักๆคือพ่อจ่อยนี่ล่ะคืองวดมึงหนึ่งหั่น ก็ก็ซื้ออยู่ห้าสามพ่อจ่อยซื้ออยู่ห้าสามที่แรกหมู่ว่าว่าหาอยู่ไทยแลนน้ำมูเลยบัด นั่นล่ะ แลนน้ำมูเลย
ครับ
อืม
ก็ไปซื้อสามห้าสามห้าสามห้าสี่บิน
อื
สี่บินก็เบิดเงินไปบ่หน่อยครับ
ม
อ่าเบิดเงินบ่หน่อยแต่ว่าอื่นน้ำลายอยู่ซื่อ
อืม
ก็คือฝัน
ๆแต่ว่ามันมันถือกอยู่แต่ว่าให้อื่นน้ำลายอยู่ซื่อๆครับนั่นล่ะ
ครับ ฝันก็คือมีปิงมาเกาะอย่างนี้นะพ่อเนาะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของ
ความฝันครับความฝันอันนี้ความฝันพ่อจ่อยนี่ถือว่าคิวถือว่าแม่นอีหลี
ครับ อืม
อ่าคันย้ายมานี่ถือว่าคิวว่าแม่นครับ
ครับ
แต่ผู้อื่นน่ะบ่พ่อจ่อยบ่บ่ได้นับถือปานย้ายกับตาผาขาวครับ
อืม ส่วนเลขตารางนี่คือแม่นไหมครับพ่อ
แม่นครับนี่งวดที่สี่ครับคันงวดนี้เขาก็ถือว่าโอ้ยสุดยอดแล้วครับ
โอ้
สุดยอดคุ้มแม่น อ่า
เป็นเลขตารางนะครับ
อืม
เลขตารางมาพร้อมกันกับเลขแปดสิบหกงวดไหมครับพ่อ
แม่นครับเพราะว่าเลขตารางนี่พ่อจ่อยสิเว้าสู่ฟังคักๆชัดๆเจนๆบ่แม่นว่าให้ซื้อเบิดครับ
เออ
บ่แม่นว่าให้ซื้อเบิดให้ให้ไปเอาเลขที่เข้าเจ้าเก่งๆมาครับ
อืม
เลขเข้าเจ้าเก่งๆมาเข้าเจ้ายืนอยู่ว่าเอาแปดยืนอยู่หลักสิบเด้อ ไปหาตัวติดเอา
ครับ
ก็บ่ต้องติดพ่อจ่อยติดไว้ให้แล้วครับ ก็มีแปดห้าแปดศูนย์แปดสามแปดเจ็ดครับ ก็ซื้อได้เท่านี้ครับ
สำหรับคนที่ชอบหลักแปดใช่ไหมครับพ่อ
อ่าหลักแปดคำเพิ่นว่าอยู่หลักสิบนี่
อ
อืมก็ซื้อได้ซ้ำนี่เขาจะไปบืนเขาจะไปไปนั่นผู้อื่นจะไปนั่น
ืม
จะไปฝืน
ครับ
จังซี่ล่ะ คันเขาฝืนคันเขาฝืนไปซื้อไปหลาย ผู้ลางคนนี่ซื้อเลขล็อกเลขนั่นไปสามสิบสี่สิบตัวโอ้ จักเปียวมองกำไรมองจังไดพ่อจ่อยก็บ่รู้คือกัน
อืม
นี่แหละ
ส่วนเลขที่เขาส่งมาแปดสิบหกงวดมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
ห้า ห้าหกเจ็ดครับ
ห้าหกเจ็ด ที่เขาส่งมา ส่งมาพร้อมกันเลยครับ
คำมันถือเออคำมันถืองวดนี้ก็เป็นงวดที่ไอ้แปดสิบเจ็ดครับ
อืม
แปดสิบหกแล้ว
โอ้แปดสิบแปดสิบเจ็ดงวด
นะ
ถือหลายงวดอยู่เลยเนาะ
โอ้
เพราะวันหนึ่งเลขข้าเจ้านี่อยู่ดีหลิอยู่ดีหลิเลขข้าเจ้า
อืม
คือ
อยู่ดีแล้วก็แม่นพร้อม
สูตรนี้บ่แม่นเลขพ่อจ่อยเป็น
สูตรมัน
ครับ
เลขเอฟมี ผู้ใหญ่ใจดีซะเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ส่งให้อีพ่อเฮา
แล้วมันมาถือกับเลขพ่อจ่อยตัวหนึ่งต่อไปเลขพ่อจ่อยนี่แปดกับเจ็ดครับ
อืม
อืม
นั่นแหละ บานี้มีผู้หนึ่งว่ากระซิบพ่อจ่อยมาว่า ให้ซื้อสองเจ็ดนี่หลายๆให้ซื้อล่างครับ
อืม มีผู้บอกนะ
ตัวเดียวครับหางเดียวตัวเดียวครับ
เขามั่นใจบ่พ่อ
อ่า ให้ซื้อสองเจ็ดให้ซื้อสองเจ็ดล่างครับ
อ
อืมเพิ่นืคือมั่นใจคักแต่ตัวนี้เพิ่นไปได้มาแต่ไสผู้บอกนะ
ม
พ่อจ่อยก็เลยบอกว่าคันอยากซื้อแล้วพ่อจ่อยก็ซื้อเด้อซื้อบนแปดสามตัวเดียวพ่อจ่อยก็บอกเพิ่นคือกัน แบ่งปันครับคำว่าแบ่งปัน
อ๋อของเขาล่างเจ็ดสอง ของพ่อจ่อยแปดสาม
ครับของของผมนี่บนของเขาล่างครับ
อ่า
อย่างละคู่
โอ
แบ่ง้ปันกันครับ
ครับ
เขาก็บ่เอาหลายคู่คือกันเขาก็เอาคู่เดียวคือกันแขนแขน
อืม
แคนแคนเลย
อืม
ครับ ใครใครชอบเลขตารางหรือใครชอบเลขความฝันของพ่อจ่อยก็
อืมก็ซื้อก็ซื้อเออแมน
ใช้วิจารณญาณ นะครับ
ก็เบิ้งน้ำพ่อจ่อยก็ได้เบิ้งไปสักก้อนก็ได้คันว่าพ่อจ่อยขี่คุยพ่อจ่อยไม่ได้ขี่คุยเด้
อืม
<laughs> กี่งวดแล้วพ่อกี่งวดแล้วครับตารางเนี่ยครับ
เออ ตารางนี่งวดที่สี่ครับ
อ๋อ
บ่ได้คุยเด้อพี่น้อง
ไม่ได้ขี่คุยครับ
แต่อยู่กับเขานี่แปดสิบหกนะครับผม
พอพ่อจ่อย คันพ่อจ่อยขี่คุยนี่ไม่ได้เรียกน้ำผู้ใหญ่หรอกครับ
อืม
อืม
พ่อจ่อยนี่ก็ไป ตามนี่พ่อจ่อยนั่นล่ะ
เป็นเลขลับส่งมานะคะ
อืม
เป็นเลขเขาส่งมานะครับเนาะ
อืม เลขที่ส่งมา
อืม
เคยถือฮอดสามตัวฮอดสองงวดสามงวดครับ
อืม
เรียกรับครับ พ่อจ่อยก็ได้มาน้ำน้ำผู้ใหญ่ที่เพิ่นใจดีล่ะ เพิ่นเห็นพ่อจ่อยบอกเลขบ่ถือเจ้ บอก
เขาเขาเลยเอามาให้บอกพ่อ
แม่นเขาเรียกโจร
โอ
อืม
้
เออ
ครับ
บอกว่าถือก็สิบอกมันยุ่งเสีย
เลข เออ
จนมันถือพุ่น
อืม บ่เศร้าง่ายว่าแต่
เออแต่เพิ่นบอกว่าถือเพิ่นก็ยังบ่เศร้าเนาะ
อืม
เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
มักจังน้ำพ่อจ่อย
แม่น
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
พ่อจ่อยเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าตูเพิ่นมักคักๆนะแปดสาม
แปดสามครับห้าแปดสามครับ
ห้าแปดสามยังมักคือเก่ายังบ่ไปใส่มาใส่พี่น้อง
บ่ไปไสมาไสบ่ไปซื้อน้ำบ่ได้
มาตรงกับเลขล็อก
อืม
อืม
ตารางพอดีเลขตารางพอดีเนาะ ล็อกคือล็อกในตาราง
อืม
บ่ทันหลุดได้เนาะพ่อเนาะเด็กเนาะ
บ่หลุดจากเทื่อนี่งวดที่สี่ครับ
ค่ะ งวดที่สี่ชอบค่อยตามเนาะค่ะเนาะ
ห้าแปดสามใช่ไหมครับพ่อ
ห้าแปดสามครับเลขสามตัว
เลข ความฝันของพ่อเนาะ
ห้าแปดสามครับ
ครับ
แล้วสิตีไปยังไงมันก็ไปยังสั่นมันก็ไปยังสั่นก็ต้องตีไปยังสั่นคันคิวมันก็ถือคนละห้าแปดสาม
อืม ครับ
โอ้สิบ่ดังประโทบ่สามตัวออกบาดนี้
หน่วย
มีหมองอยู่ได้เดี๋ยวพ่อจ่อย
ห้าแปดสามนี่ คันผู้ใดบ่ซื้อก็ซื้อจักสิบบาทคูณสิบบาทได้หรอ
ครับห้าแปดสามนะครับผม
ซื้อน้ำพอจ้อยมันต่างมันบ่เสียหลายพ่อจ่อยมัก
ครับ
มันอยู่ในตารางครับมันอยู่ในตารางก็พ่อจ่อยมักอยู่สองคู่แต่ว่าพ่อจ่อยว่า
อืม
ตัดแปดหาออกครับให้เหลือแต่แปดสามครับ
อืม
นั่นละมันมันมันอยู่ในมันอยู่ในอะไรครับ
เป็นหยังคือตัดออกเนาะบาดนี้งามอยู่เด้พ่อแปดห้า
ห้าแปดสามเพราะว่าหารเป็นหลักร้อย
พ่อบ่มักบ่ได้ยังไง
อืม มักแล้วบ่มักเสียวมันใช่หลักร้อยบ่
โอ้ให้ไปอยู่รักร้อย
อืมอยู่หลักร้อยครับ
เลขล่างนี่เด้
เลขล่างนี่คือเพิ่นกระชิบพ่อจ่อยมากคือคือสองเจ็ดครับ
สองเจ็ด
สองเจ็ดนะครับผม
สองเจ็ดตัวเดียวครับโคโลนี่ก็ได้
อืม
อืม
จักสิแมนโมแมนแต่ว่าเพิ่นกระซิบมาเด้อ
กระซิบ
เออเพิ่นกระซิบมาพ่อจ่อยก็กระซิบต่อครับ
เป็นเลขตาราง
<laughs> ครับ
พ่อจ่อยก็กระซิบต่อ
นี่
เพราะว่าพ่อจ่อยแบ่งปันคันผู้ใดสิซื้อก็ซื้อผู้ใดบ่ซื้อ
อืม คัน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อจ่อยนะครับผมเลขพ่อจ่อยก็คือห้าแปดสามนะครับผมเลขความฝันนะครับกับเจ็ดสอง นะครับผมส่วนเลขตารางก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางของพ่อจ่อยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี ครับ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
งวด